สวัสดีครับ นะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับช่อง Crypto Technical นะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผม ก็เราจะมาตามกันต่อนะครับในส่วนของ ZIL นะครับทั้งในฝั่งของ ที เอช บี แล้วก็ในฝั่ง USDT นะครับสำหรับ ZIL นะครับคนที่จะ เล่นนะครับท่านนักลงทุนที่จะเล่นถือยาวนะครับผมณตอนนี้นะครับ ก็เชื่อว่ามันมันใกล้ใกล้เต็มทีแล้วล่ะนะครับแต่ก็ยังต้องคงรอนะครับนะฮะเพราะเนื่องจากทำไมครับอ่ามันมี สิ่งสิ่งหนึ่งที่ที่บอกว่าคือคือโมเมนตัม ภาพภาพกราฟ นะครับโมเมนตัมเนี่ยมันยังคงเป็นทิศทาง ที่เป็นขาลงอยู่แต่ว่าทีนี้ครับ แม้กระทั่งตัว ตัว เอส เอ็ม เอ ก็เหมือนกันนะครับก็ยังคงมีทิศทาง พุ่งลงอยู่นะครับแต่ในขณะเดียวกันที่ ตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยนะครับมันมันมีการพัก มันมีการพักตัวนะครับเป็นเส้นแนวตรงนะครับ นะครับเป็นเส้นแนวตรงเนี่ยจะโค้ง ลาดชันลงมานะครับก็เริ่มที่จะระนาบแล้วก็ ดูดูทรงเนี่ยน่าจะ น่าจะเริ่มที่จะทำไมฮะน่าจะเริ่มที่จะพุ่งขึ้นนะครับผม นะครับก็มันเป็นสัญญาณการเริ่มที่จะชะลอ ขาลงเนี่ยมันเริ่มที่จะชะลอตัวลงละ นะครับประกอบกับนะครับ ประกอบกับตัวไส้เทียนเนี่ยนะฮะ ไส้เทียนเนี่ยมันยกขึ้นมันยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ คือในช่วง ในช่วงสองสามวันมานี้มันจะ ค่อนข้างไซด์เวย์นะครับ นะครับค่อนข้างไซด์เวย์ นะครับอยู่ในกรอบแคบๆนะครับโดยเฉพาะ เมื่อวานนะครับก็สวิงขึ้นไม่ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณประมาณนี้ลักษณะนี้นะครับก็ไม่แน่ว่านะครับ คนที่เล่นยาวเนี่ยนะครับสาย spot เนี่ยเล่นยาวก็อาจจะ ยังไงล่ะไม่ไม่จะ สัญญาณเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับณในโซน นะครับณในโซน Fibo ก็เป็นได้นะครับผมอาจจะเกิดขึ้นเหนือเพราะเนี่ยนะฮะมัน test เข้ามา ตรง โซน Fibo จุดแรกเลยก็คือ สามจุด สามจุดแปด สองนะครับ นะครับ สามจุดแปดเก้าสอง โทษทีนะครับผมเนี่ยครับก็ เราก็รอเฝ้าติดตามดูนะครับสำหรับคนที่ เล่นนะครับ spot ระยะสั้นนะครับผมระยะสั้นเนี่ยสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับ ก็ เป็นการเล่นภายในกรอบ นะฮะเป็นการเล่นภายในกรอบ นะครับ อาจจะเป็นภายในกรอบเนี่ยครับกรอบกรอบแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้ เออน่าสนใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ทางฝั่งของ อ่า ที เอช บี เนี่ยนะครับ เอ่อไปไหนละ อ่าทางฝั่งของ ที เอช บี นะครับ นะครับก็ อันนี้เส้นเทรน นะครับเส้นเทรนที่ผมลากไว้เนี่ยนะครับ ก็ สรุปเนี่ยก็คือว่าที่ผมบอกว่าไส้มันมีการยกตัวใช่ไหมครับนะฮะก็จะเห็นได้ว่าพอเรามาซูมซูมดูในกราฟห้านาทีเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันมีการ ยก ยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับมันเป็นขาขึ้น ถ้าเรามองเนี่ยมันเป็นขาขึ้น แบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ ระยะสั้นนะครับ แบบระยะสั้นเนี่ยฮะ ขึ้นนะครับ อันนี้เป็น เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนสีนะครับ ขึ้น นะครับยก high ขึ้นนะครับยก high เหนือ high เดิมนะครับ ยก low ที่สูงกว่า low เดิมนะครับ ยก high เหนือ high เดิมนะครับเนี่ยฮะเป็นเป็น pattern ลักษณะเนี้ย นะครับ เป็นเป็น pattern ลักษณะประมาณนี้อันนี้คือจะเป็นภาพ ขาขึ้นระยะสั้นนะครับประกอบกับทำไมฮะ ประกอบกับว่าตัว ตัวเจ้า พฤติกรรมของของกราฟเองนะครับ นะฮะเมื่อประมาณวันวันที่เก้านะครับนะฮะ มันเป็น pattern W นะครับมันเป็น pattern W W ยังไงนะครับ ก็คืออ่า ถ้าเราเรียกบ้านๆนะคือ W นะครับแต่ถ้าเกิดเรียก ศัพท์จริงๆเขาเรียกว่า double bottom นะครับผม เนี่ยครับก็คือมันจะลงมานะครับ ลงมานะครับ ลงมาเนี่ยมา test แถวๆราวๆใกล้ๆโซน Fibo นะครับใกล้ๆโซน Fibo แล้วก็มีการเด้งขึ้นกลับ นะครับเด้งขึ้นกลับมาที่แนวต้านนะครับ เสร็จแล้วมา test ที่แนวรับอีกรอบหนึ่งนะครับณจุดจุดเดิมนะครับหรือหรือใกล้เคียงมากที่สุดนะครับแล้วก็ ก็จะเป็นภาพขาขึ้น นะครับจะเป็น pattern ประมาณนี้นะครับก็ เป็นจุดที่น่าสังเกตว่าวันนี้นะฮะถ้าคนที่ เล่น spot นะครับจริงๆแล้วโมเมนตัมโมเมนตัมกราฟ กราฟ ราย รายวันนะครับ กราฟรายสี่ชั่วโมงนะครับกราฟรายวันเนี่ยนะครับโมเมนตัมหลักยังคงเป็นขาลงแต่ว่ามีช่วงจังหวะการที่ rebound กลับขึ้นไปนะครับเป็น sideway up นะครับเป็น sideway up เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่จะเล่น ในส่วนของ spot ระยะสั้นนะครับ หรือใครที่เล่น future ระยะสั้นเนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับผม นะครับเดี๋ยว future เดี๋ยวค่อยไปคุยใน USDT แล้วกันนะครับ นะครับ เนี่ยฮะก็จะเป็นภาพลักษณะนี้ นี้ถ้า ถ้าจะเข้านะครับ ถ้าจะเข้าเนี่ย ก็ควรรอให้ กราฟเนี่ยนะครับ ลงมา test ลงมา test ตัว บริเวณเส้นแนวรับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูด้วยว่า มันมัน test นะครับ แล้วก็มีสัญญาณเด้งกลับขึ้นไปหรือเปล่านะครับ หรือถ้าจะให้ปลอดภัยนะครับนะฮะ ก็คือว่า ก็ต้องรอให้นะครับ มันมีการ นะครับ นะครับ เด้งกลับไปแล้วนะครับ เงื่อนไขก็คือ high เนี่ยนะครับ จะต้องอยู่สูงกว่า high ของจุดนี้นะครับ จะต้องอยู่สูงกว่า คือเมื่อไหร่ที่มันเริ่ม มันเริ่มเบรกขึ้นไปได้แล้วเนี่ยนะครับ เมื่อไหร่ที่มันเริ่ม break break ขึ้นไปได้แล้วเนี่ย สักครู่นะครับ โอเคนะฮะ เบรกแนวต้านตรงนี้ขึ้นไปได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นจุดเข้าในการที่จะเปิดหน้า buy นะครับผมแล้วก็ยังคงแนะนำนะครับ ยังคงแนะนำให้ ถ้าสามารถขึ้นไปได้นะครับ ก็ยังคงแนะนำให้ ปิด โทษทีนะครับ ปิดตัวคำสั่ง นะครับ นะครับ ปิด position หรือว่า ปิดกำไรออกไปนะครับในในกรอบโซน ในกรอบโซน แนวต้านสีแดงนี้นะครับนะฮะอาจจะอยู่ที่ ตั้งแต่นะครับ ตั้งแต่นะครับ สี่จุดสี่ นะครับ สี่จุดสี่สี่ นะครับ จนถึงไม่เกินนะครับ สี่จุดสี่เจ็ด นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ยังไม่ปิดนะครับ อยากยังยังถือรออยู่ อันนี้ก็ ต้องต้องแบกรับความเสี่ยงกันเอาเองนะครับ เพราะไม่แน่ว่า โมเมนตัมหลักเนี่ยมันจะมาช่วงกลางคืนหรือเปล่านะครับ มันจะส่งผลช่วงกลางคืนหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ถ้าไม่ส่งผลวันนี้ นะครับ ไม่ส่งผลภายในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นวันถัดไปนะครับผมนะฮะแล้วเท่าที่สังเกตนะครับผมก็ มันจะไป ส่งผลเอาช่วงกลางคืนนั่นแหละ นะครับ นะครับ ช่วงประมาณสัก อาจจะสามทุ่มนะครับ นะครับสามสี่ทุ่มนะครับ เนี่ยฮะหรือตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะครับนะครับ ประมาณนั้น นะครับ ก็เป็น เป็นประมาณนี้ลักษณะนี้นะครับสำหรับ กรอบการเล่น นะครับ สำหรับคนที่เป็น ในส่วนของ ตัว เอ่อ future นะครับผม นะครับ future ก็ต้อง อ่ะเดี๋ยวให้ดูภาพใหญ่ก่อนนะครับเพื่อให้ดูภาพใหญ่ประกอบการตัดสินใจ การการเทรดนิดนึงนะครับภาพใหญ่เนี่ยก็ลักษณะเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างคล้ายกับฝั่ง ทาง ที เอช บี นะครับผมทางฝั่งไทยบาท แต่ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ตัว คนที่เล่นยาวเนี่ยนะครับทางทางฝั่ง ยู เอส ดี ที เนี่ยนะฮะเดี๋ยว future ค่อยค่อยพูดแป๊บนึงนะครับ คนที่เล่นยาวเนี่ยก็ จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับตัวราคาเนี่ยนะมันมัน test เข้ามาในโซน Fibo แล้วนะครับ นะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่สูงสุดเลยนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองสาม นะครับแล้วก็ลงมา test ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้า นะครับแล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นไปนะครับเป็น sideway up นะครับ เป็นขาขึ้นระยะสั้น นะครับผม ก็เป็นจุดที่น่าสนใจที่น่า เฝ้าระวังนะครับอาจจะไม่ได้เข้าในในโซนซะทีเดียวนะครับอาจจะต้องเฝ้าระวังรอให้สัญญาณทุกอย่างเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นอย่างชัดเจนก่อนนะครับซึ่งมันอาจจะไปเกิดขึ้นณเหนือโซนหรือหรือในโซนก็เป็นได้นะครับผม นะครับ สำหรับการที่จะ เข้า เข้าซื้อถือยาวนะครับผม นะครับ ทีนี้เนี่ย ในในมุมของคนที่เล่น เล่นในรูปแบบของ อ่า future นะครับผมทั้งขา buy ขา sell เนี่ยนะครับ ขา sell เนี่ยนะครับก็ ยังคงยังคงยึด ยึดกรอบเดิมนะครับ นะครับทั้งขา buy ขา sell เลยนะครับยังคงยึดกรอบเดิมนะครับในกรอบของแนวต้านเนี่ยจะเป็นโซนที่ คนที่เล่นหน้าฝั่ง sell เนี่ยนะครับจะสามารถเล่นได้นะครับถ้าราคายังไม่ถึง นะครับยังดีดตัวไม่ไม่ถึงยังไม่เกิดสัญญาณการกลับตัว ก็ไม่แนะนำนะครับผมก็ให้เฝ้ารอดูต่อไปนะครับนะครับส่วน คนที่ คนที่เล่นหน้าฝั่ง buy นะครับผม ครับเปิด buy position นะครับก็จะเห็นได้ว่า นะฮะตอนนี้นะครับคือราคาเนี่ยมันอยู่ในโซนนะครับนะครับมันอยู่ในโซนนะครับแต่ถามว่าท่านจะเปิดได้เลยไหมนะครับท่านจะเปิดได้เลยไหม จริงๆแล้วเนี่ยก็ คงจะต้องคงจะต้องรอดูสักพักหนึ่งนิดนึงนะครับ ราคามันยังไม่ตกนะฮะ ราคามันยังไม่ตกถ้า เล่นเนี่ยทางทางฝั่ง buy เนี่ยก็ขอให้เล่นแบบสั้นๆนะครับไม่ ไม่เน้นถือยาวนะครับเพราะว่า ยังคงมีแรงและทิศทางของ เอ่อในโมเมนตัมในช่วง กราฟ day อยู่ที่เป็น ขาลงนะครับมันยัง คือมันใกล้จะจบแต่มันยังไม่จบนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องจะต้องระวัง นะครับ อาจจะเล่น อาจจะอาจจะใช้อาจจะใช้ เอ่อกรอบ กรอบในการเล่นแคบๆภายในโซนของแนวรับนี้ก็ได้นะครับผม นะฮะ ก็ ก็พอได้อยู่พอสมควรนะครับผมเอ่อตั้งแต่เท่าไหร่ฮะตั้งแต่ ศูนย์จุด หนึ่งสองศูนย์ นะครับ จนถึง ศูนย์จุด หนึ่งสองห้า นะครับผม เนี่ยครับประมาณนี้นะครับถ้าหลุด นะครับถ้าหลุดเราก็ไม่เล่น นะครับถ้าหลุดเราก็ไม่เล่นบายนะครับ นะครับ นะประมาณนี้นะครับ นะก็ ราคาเนี่ยนะครับ แต่ถ้าจะถ้าจะให้วัดนะครับสำหรับคนที่จะอะไรนะ ถ้าสมมุติว่าคนที่ จะรอเล่นเซลล์นะครับก็ต้องรอให้กราฟมัน มันขึ้นนะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับ กราฟเนี่ยมันเป็น sideway up นะฮะมันเป็น sideway up มานะครับมันไม่ลงนะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับแต่ก็ต้องระวังเดี๋ยวผมให้ เป็น sideway up ยังไงครับก็คือว่าเป็น คือมันมีการยกยก low ยก high ขึ้นเรื่อยๆนะครับนะครับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ นี่นะฮะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้า มีโอกาสถามว่ามีโอกาสไหมที่ เอ่อ ราคามันจะทะลุทะลุกรอบแนวรับ ในในส่วนนี้ไปได้ก็ เอ่อโทษทีตอนนี้มันกลาย เดิมทีมันเป็นกรอบแนวแนวรับนะครับตอนนี้มันกลายเป็นกรอบแนวต้านไปแล้ว นะครับแนวรับจริงๆเนี่ยอยู่ตรงนี้ แนวรับจริงๆเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่โซนฟิโบด้านล่างก็คือ เอ่อ ศูนย์จุด หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับผม นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม นะครับก็ อืม <coughs> ก็ถ้าพิจารณาดูจากโมเมนตัมของของกราฟ day นะครับ กราฟ day นะครับก็ยังคง เนี่ยฮะตัวตัวโมเมนตัมเนี่ยยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับไม่รู้ว่า ผลของมันเนี่ยมันจะไปส่งผลเอาตอนไหนนะครับไม่ว่าไม่รู้ว่าเป็นคืนนี้พรุ่งนี้หรือว่ายังไงนะฮะแต่ว่าณตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ก็ ยังคงพักตัวนะครับผม นะครับในสี่ชั่วโมงก็ สวิงสวิงขึ้นแล้วก็ย่อลงมานะครับเอาเป็นว่านะครับถ้า ดู <coughs> ถ้ายึดถ้ายึดตาม ถ้ายึดตามกรอบเนี่ยนะฮะ ก็ สามารถเล่นได้นะครับแต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองนะฮะเพราะว่าตอนนี้มัน มันยังคง ไม่ไปไหนไกลนะครับถ้า buy ก็ เป็นช่วงจังหวะ buy สั้นๆนะครับ buy สั้นๆภายในกรอบก็ได้นะครับนะฮะ นะฮะ หรือนะครับ ถ้าไม่ภายในกรอบนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีเส้นเทรน นะครับที่ผมตีเอาไว้นะครับ นะฮะเส้นเทรนเนี่ย ก็อาจจะใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับก็คือต้องรอให้ราคาเนี่ยครับมันมีการถีบตัวลงมา test ที่ตรงเส้นเทรน แนวรับของเส้นเทรนนะครับนะครับ ถ้าหลุด เราจะไม่เข้า นะครับถ้าหลุดเราจะไม่เข้าต้อง test แล้วมีการขึ้นไปก่อน นะครับ test แล้วมีการขึ้นไปก่อนนะครับ นะครับถึงจะ ถึงจะเป็นจุดที่เราจะเข้า นะครับนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับจุดที่เราจะเข้าก็จะอยู่ เหนือจากตัว โทษทีนะครับ โทษทีโทษที เหนือจากตัวที่มัน test ขึ้นไปนะครับไอ้มัน test ลงมานะครับผม ประมาณ ประมาณแถวๆนี้ราวๆแถวๆนี้ช่วงนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเอาจุด สีอะไรเดี๋ยวสีแดงแล้วกันนะครับเป็นเส้นสีแดงจะได้เห็น นะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนการเทรดสำหรับคนที่เล่นหน้า buy คนที่เล่นหน้า sell รอ รอนะครับ รอหรือนะครับถ้าสมมติว่านะครับ ตัว ทรงกราฟเนี่ยนะครับ อ่ะถ้าทรงกราฟเนี่ยนะครับ มันจะเหมือนเป็น เป็นแนวต้าน เป็นแนวต้านขาลงอยู่นะครับนะฮะเป็นแนวต้านขาลง เดี๋ยวผม ปึ๊บ นะครับเป็นแนวต้านขาลงถ้านะครับ ถ้าราคาเนี่ยนะฮะ มันมีการ test มันเด้งขึ้นขึ้นกลับได้นะฮะ เสร็จแล้วถ้ามันเด้งขึ้นกลับแล้วทำไมฮะมัน test แล้วมันไม่ ไม่ทะลุ นะครับไม่เบรกออกไปนะครับ test แล้วทำไมครับ test แล้วก็ลงมานะครับ นะครับเดี๋ยวผมวาดให้นะฮะ ถ้ามัน test แล้วลงมาได้ นะครับลงมาอีก นะครับ ก็จะเป็นจุดที่ ที่น่าเข้านะครับน่าเข้า sell ได้เช่นกันนะครับผมถ้าไม่ ถ้าไม่รอจนถึง โซนโซนแนวรับสีแดงด้านบนนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับก็ สรุปนะครับสำหรับคนที่ เล่น spot นะครับ หาระยะยาวเนี่ยนะครับก็ คงต้องเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดแล้วล่ะตอนนี้นะครับเพราะว่ามันมีสัญญาณอะไรบางอย่างนะครับที่ บอกว่ามันมันใกล้แล้วนะครับมันใกล้แล้วทั้งในฝั่ง ที เอช บี ทั้งในฝั่งของ USDT นะครับผม นะครับส่วนคนที่ เล่นเล่นสั้นในส่วนของ Spot นะครับแล้วก็ future ฝั่ง buy เนี่ยนะครับก็แนะนำว่าให้ให้เล่นในกรอบนะครับหรืออาจจะ ใช้ตัว เส้นเส้นเทรนที่เป็น แนวต้านเออโทษทีเป็นแนวรับของเส้นเทรนนะครับนะครับที่เป็น sideway up นะฮะใช้ตรงนั้นนะเป็นจุดเข้าก็ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องสังเกตดูว่ามันมีการเบรกหรือเปล่านะครับส่วนท่านที่เล่นหน้าฝั่ง buy นะครับผมเออโทษทีหน้าฝั่ง sell นะครับผมหน้าฝั่ง sell future นะครับผมท่านก็รอจนกว่าราคาเนี่ยนะครับมันจะไปอออยู่ในกรอบโซนสีแดงแนวรับเออแนวต้านนะครับแล้วก็ถ้ามีสัญญาณการกลับตัวท่านถึงเข้าอันนี้กรณีที่หนึ่งกรณีที่สองก็คือว่าถ้าท่านจะเล่นเนี่ยก็ท่านก็เล่นสั้นนะครับโดยการที่ ท่าน นะฮะรอให้ราคาเนี่ยนะครับมัน test test ตัว เส้นแนวรับ นะครับเส้นเทรนแนวรับตรงนี้นะครับสวิงขึ้นไปนะครับแล้วก็ไป test เส้นเทรนเส้นเทรนขาลงแนวต้าน ถ้ามัน test แล้วก็ลงมานะครับก็เป็นจุดที่น่าเข้าน่าเข้า position sell นะครับผม นะครับส่วน ตัว ราคาจะปิดเท่าไหร่เนี่ยนะครับท่านต้อง สังเกตอาการเอานะครับนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิจการเทรดท่านด้วยนะครับ ก็หวังว่านะครับ แผนและกลยุทธ์ในการเทรดในวันนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกๆท่าน ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับแผนดีๆในทุกๆวันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ